ตอนนี้เจ้าสาวได้เสี่ยงทายด้วยการหยิบขนม คือขนมทองหยิบ แล้วก็หยิบกล้วย ขนาดพอเหมาะมือ
ชิ้นที่สองเป็นฝักบัวโชคลาภ
ชิ้นชิ้นที่สองเจ้าสาวก็หยิบขนมฝักบัวนั่นหมายความถึงโชคลาภนะคะ จะถูกลอตเตอรี่ทุกงวดทุกงวดไป
ชิ้นที่สามออกมาแล้ว
และชิ้นที่สามออกมาแล้วเจ้าสาวได้หยิบกล้วยขนาดพอเหมาะมือเจ้าบ่าวก็อ้าปากพอประมาณกินอย่างอิ่มหนำสำราญ แสดงว่าทำอะไรก็จะเกิดแต่ความกล้วยกล้วยเรียบง่ายค่ะ เจ้าสาวยกน้ำให้เจ้าบ่าวไม่รู้ว่าเป็นน้ำอะไรนะคะตึกโอยเอา ตึก
โอเค
ตึกเปล่าบ่อน้ำเปล่าบ่ ซึ่งน้ำก็คือมีสไปรท์มีเหล้าขาวดื่มน้ำเปล่า คุณพ่อทำนายว่าอะไรคะ เจ้าบ่าวหยิบ
ทองหยอด
ทองหยอดค่ะ เม็ดขนุนอ๋อขนมเม็ดขนุน ทายว่า
ข้าวต้ม
เจ้าบ่าวจะซื้อที่ดินปลูกขนุนให้เจ้าสาวได้ตัดเก็บขายค่ะ
ต่อไปเป็นข้าวต้ม
ลำดับที่สองเจ้าบ่าวได้หยิบข้าวต้มเจ้าบ่าวก็อ้าปากนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
อีกอันหนึ่ง โอเค
แน่คือหยิบให้กันมาที่นี่เขาให้เจ้าบ่าวหยิบแน่เจ้าสาวก็หยิบ เจ้าสาวบอกว่าขอกล้วยเจ้าสาวก็กินกล้วยอ้าปากพอดีคำค่ะท่านพี่น้องคะ
ป้อนเสียป้อน
ทางนู้นป้อนค่ะ
เป็นอะไร
น้ำสไปรท์
โอเคน้ำเปล่ากับสไปรท์ไม่มีเหล้า
น้ำเปล่าน้ำเปล่ากับสไปรท์